ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยสามารถทำให้เรารวยได้จริงเหรอธุรกิจเครือข่ายสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้จริงหรือไม่
ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะผมว่าหลายคนก็ไม่เชื่อ
ฮะ
จริงเหรอวะธุรกิจนี้มัน หลอกๆกันมากกว่าไม่จริงหรอกเช่ารถมานี่เช่าหูฟังมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออ ครับ <laughs>
พี่ยศได้รายได้จากอินดีทั้งหมดเท่าไหร่อะพี่
รวมถึงวันนี้51ครับ
51 บาท
51ล้านบาทครับ51ล้านบาทครับ
51 ล้านบาท สวัสดีสมาชิกอินดีมทุกๆคนนะครับแล้วก็ผู้ที่กำลังจะเป็นสมาชิกอินดีมทุกๆคนนะครับคนเป็นสมาชิกอินดีมคงได้ยินเรื่องราวของพี่ยศมากมายบุคคลที่มีคนพูดถึงเยอะแยะที่สุดคนหนึ่ง เป็นสมาชิกอินดีมไหม
เป็นสมาชิกอินดีมครับผม
เคยทำธุรกิจไหม
เคยทำเคยเป็นเจ้าของธุรกิจเองด้วยครับแล้วก็เคยไปร่วมทำธุรกิจแบบเนี้ยก็ค่อนข้างบ่อย
ครับ ก็หมายความว่าเป็นธุรกิจอื่นแล้วก็ธุรกิจ network เหมือนกันครับ
ใช่ครับ
เคยเป็นหนี้ไหม
เป็นฮะเคยเป็นต้องใช้คำว่าเคยเป็นครับ
เคยเช็คเด้งหรือเปล่า
เคยเช็คเด้งครับ
เคยมองหาอาชีพหรือเปล่า
ก็หาอยู่ตลอดเวลาครับเมื่อก่อนนี้
ตอนนี้พี่ยศได้รายได้จากอินดีทั้งหมดเท่าไหร่อะพี่
รวมถึงวันนี้51ครับ
51 บาท
51ล้านบาทครับ
51 ล้านบาทภายในระยะเวลา
3 ปีกับอีก3 เดือน
เดือนที่แล้วได้กี่บาท
เดือนที่แล้วก็ล้านกว่าบาทครับ
ล้านกว่าบาทนิ่งๆมากี่เดือนแล้วพี่
ล้านกว่าบาทมา2 ปีครับ
ใช้เวลากี่เดือนได้จับเงินแสน
เดือนแรกที่ตัดสินใจทำอินดีมก็ได้เงินแสนเลย
ใช้เวลากี่เดือนจับเงินล้าน
เดือนที่2ครับ
เดือนที่สอง
ใช่
นี่ทำไมถึงมาทำอินดีมวะ
มันอกหักมาเยอะพยายามตามหามาเยอะวันที่มาเจอพี่ก้องก็เลย ขอคุยก่อนตัดสินใจจะทำธุรกิจแล้วได้มาเจอตัวได้มานั่งคุยมันไม่มีอะไรปลอมอะพี่ ถ้าผู้บริหารไม่จริงใจถ้าผู้บริหารไม่มีประสบการณ์มากพอถ้าผู้บริหารไม่ได้มองวิสัยทัศน์แบบอนาคตจริงๆมันต้องฝากชีวิต มันฝากทั้งครอบครัวนะ คือพี่ก้องดูแลตระกูลผมไปอีกนานเลยถึงผมจะตายพี่ก้องก็ดูแลตระกูลผมต่อ เพราะฉะนั้นผมว่าผมให้ราคาการเลือกตรงนี้ ที่สุดแล้ว
พี่ยศเองเข้ามาอยู่อินดีม3 ปีนี้ชีวิตพลิกไหมครับก่อนหน้าเข้ามาอยู่กับหลังมาอยู่เป็นยังไงครับพี่
คนละเรื่องเลยฮะ
เล่าให้ฟังหน่อยก่อนมาเป็นไงครับพี่
ส่วนตัวผมเองถ้าเทียบกับบุคคลทั่วๆไปอ่ะผมก็จะกลายเป็นคนระดับกลางล่าง คือจะซื้อรถต้องเป็นหนี้จะซื้อบ้านต้องผ่อน30 ปี มีหนี้สินที่ต้องใช้
ได้ยินว่าตอนนั้นจะซื้อขนมให้ลูกและยังไงนะที่พี่เคยเล่าให้ผม
อ๋อคือช่วงจังหวะยากลำบากของชีวิตเลยครับคือเหลืออยู่ทั้งบ้านเนี่ยที่ผมอะเหลืออยู่10 บาท ลูกจะขอกินโค้กแต่โค้กตอนนั้นอะมัน12 บาท มันเจ็บอยู่ในหัวใจครับว่า อะไรว่ามันแค่ มันไม่ได้แพงเลยนะมันแค่12 บาทนะแต่เงินทั้งบ้านเหลืออยู่10 บาท
ตอนนั้นน่ะมันเกิดอะไรขึ้นมันไปพลาดอะไรตรงไหนพี่กับจังหวะของชีวิต
ผมได้มีโอกาสเปิดบริษัทเครือข่ายของตัวเอง ไม่เคยรู้ตัวมาก่อนว่าเราบริหารงานไม่เป็นครับความผิดพลาดคือขายได้ แต่ขาดทุนต่อชิ้นน่ะ ร่วม30 บาทต่อชิ้น
โอ้
เป็นหนี้ทันที4 ล้านบาท
ครับคงเป็นหลายคำถามที่หลายคน คาใจอ่ะที่ถามว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยสามารถทำให้เรารวยได้จริงเหรอธุรกิจเครือข่ายสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้จริงหรือไม่ครับ
วิธีคิดของผมคือธุรกิจเครือข่ายเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ทั้งตระกูลสำเร็จคนเดียว ลูกหลานไม่ต้องเหนื่อยอีกตลอดไป อันนี้คือความคิดเห็นของผม บางคนสำเร็จร่ำรวย บางคนล้มเลิก คนที่สำเร็จร่ำรวยเขาก็จะบอกแบบที่ผมบอกเนี่ย
ว่ามันทำได้
เอ้ยมันได้เชื่อดีมันได้ก็กูได้อยู่นี่อ่ะ
ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะ ผมว่าหลายคนก็ไม่เชื่อ
ฮะ
จริงเหรอวะมันเป็นแบบเหมือนกับว่าธุรกิจนี้มัน หลอกๆกันมากกว่าไม่จริงหรอกเช่ารถมานี่เช่าหูฟังมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
คราวนี้สมมุติผมถามพี่ก้องต่อไปนิดนึงว่าแล้วพี่ก้องเคยคิดไหมว่าทำไมพี่ก้องถึงมีความคิดว่ามันไม่สำเร็จหรอก
ตั้งแต่เด็กนะผมก็มีคนบอกว่าชวนไปนู่นนี่ทำยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้อะไรเงี้ยเพราะไม่เคยเห็นไงและเห็นก็ไม่เชื่อ ว่าจริงปะวะ
นั่นไง เราเสพมาคนละสิ่งไงฮะ
ครับ
ผมเสพแต่ชีวิตคนสำเร็จ ว่ามันทำแล้วมันได้นะเปลี่ยนชีวิตนะมันอย่างนั้นมันอย่างนี้มันอย่างโน้นแต่ว่ามีคนมากมายที่มองแบบเดียวกับที่พี่ก้องมองเมื่อก่อนเลยคือ เอ้ยป้าข้างบ้านเนี่ยแกไปลงตัวนั้นมาตอนนี้ก็กลับมาขายกล้วยปิ้งแล้ว เนี่ยไอ้หมอนั่นเนี่ยลูกมันไปทำเครือข่ายกลับมาชวนฉันใหญ่เลยเนี่ย ก็เห็นตอนนี้มันก็กลับไปทำงานประจำแล้วนะ
ครับ
เอานี้พอมีคนมาชวนเราซึ่งเห็นคนรอบข้างไม่ประสบความสำเร็จ มันก็จะเกิดกำแพงละ เอ้ยงานเครือข่ายไม่จริงหรอกฉันเห็นอยู่ชีวิตคนพวกนี้ไม่ได้ดีขึ้นเลย
ครับ
ครับ
ผมตอนแรกผมก็ไม่เชื่อเพราะตัวเลขมันเวอร์ไง โอ้คนนี้ได้แบบผมว่าหลายคนก็คงฟังแล้วพี่ยศเฮ้ยมึง3 ปีกว่าได้เงินสดมา51ล้านจริงเหรอวะอันนี้ผม confirm ได้ว่าจริงนะฮะหมายถึงว่าได้ก็เอางี้แล้วกันถ้าหาร3
ครับ
ปีปีละ20ล้านแล้วกันเนาะ ฐานเฉลี่ยแล้วกันนะครับ ปกติเนี่ยทำธุรกิจเนี่ยการจะมีนักธุรกิจอายุน้อย100 ล้านแล้วกันยอดขาย100 ล้านเนี่ยได้กำไรประมาณสัก net profit นะบรรทัดสุดท้ายเนี่ยมันจะมี gross profit net profit กำไรสุดท้ายเลยเสียภาษีเรียบร้อยแล้วอ่ะเหลือ 15% คือ15 ล้านเนี่ยเก่งมากแล้วนะ
อืม
15% นี่เก่งมากนะยอดขาย100 ล้านจะเหลือ net profit ประมาณ10 ล้านถึง15 ล้าน ยอดขาย100 ล้านผมว่าต้องมีพนักงานประมาณสัก 30-40 คนอ่ะ
อืมฮึ
ต้องมีเงินทุนสักประมาณ30 ล้านบาท
อืมฮึ
ต้องทำธุรกิจมาแล้วประมาณสัก 2-3 ปีพี่ยศมีทีมงานกี่คนนะครับพนักงาน
ไม่มีอะ
<laughs> มีเงินทุนเท่าไหร่ครับ
ไม่มีอะตอนที่ลงไปครั้งแรก20,000
อันนี้คือแฟกต์จริงๆคือของคนที่บอกว่ามีธุรกิจ100 ล้านนะส่วนใหญ่เป็นงี้นะ และเหลือเงินเท่าไหร่ก็ปีหน้าอยากขยาย
อืม
30% คือปีนี้100 ล้านปีหน้าอยากขยาย120 ล้านก็ต้องเอาเงินที่ได้กำไรเอาไปลงทุนอันนี้คือไม่รวมคือถ้าไม่เข้า finance เนี่ยก็ต้องใช้ debt ต้องใช้เงินทุนแล้วกันนะครับอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองผม เป็นตัวเลขที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าจริงแล้วอ่ะในประเทศเราเนี่ยมีผู้ที่เกี่ยวพันกับเครือข่าย network ประมาณ11 ล้านคนนะ
อืม
มูลค่าธุรกิจ 76,000 ล้านบาท ใหญ่มากนะ
โคตรใหญ่
ชาเขียวนี่หมื่นกว่านะ กาแฟที่ว่าเหนือ 40,000 ล้านนะ
โอ้โห
กาแฟนะของธุรกิจ network 76,000 ล้านบาทซึ่งถามว่า
ใหญ่กว่าเยอะ
beauty ใหญ่ไหมขณะที่ผู้เล่นที่แข็งแรงแล้วก็ beauty พอนี่ยังมีไม่เยอะ ก็เราก็คาดหวังว่าจะให้อินดีมเป็นอย่างนั้น
ครับ
เฮ้ย
เป็นส่วนหนึ่งในนั้นั
นี่ม น tie-in นี่หว่าอ่ะอันที่สองถามแบบบ้านๆเลยนะที่พี่ยศพูดเมื่อกี้นะบอกว่าจริงไหมที่เป็นเครือข่ายแล้วมีสิทธิ์ที่จะรวยได้ จริงเปล่า
จริงนี่ฮะก็นั่งอยู่นี่ไงนั่งอยู่นี่ตัวหนึ่ง
อีกคำถามหนึ่งเฮ้ยพี่ยศ
ฮะ
ทำไมพี่ยศทำได้ในขณะที่หลายคนทำไม่ได้พี่ยศมีอะไรในสิ่งที่หลายคนไม่มีครับ
ครับ คือว่าผมไม่ต่างเลยผมเป็นคนธรรมดาเหมือนพี่คนหนึ่งเลยแต่อย่างเดียวที่ผมเคยวิเคราะห์แล้วว่าผมมีมากกว่าพี่คือผมมีความเชื่อว่าธุรกิจอินดีม ที่เป็นธุรกิจเครือข่ายเนี่ย เปลี่ยนแปลงชีวิตผมได้ทั้งตระกูล
มันจะมีโอกาสสำเร็จที่อินดีมไหมอันนี้ถามแบบคนที่จะเข้ามานะหรือคนที่เริ่มทำมาแล้วเพราะตอนนี้เราก็เปิดมา3 ปีกว่ารหัสนี่ก็ หลายหมื่นหลายแสน
600,000 ครับ เล่าเรื่องแบบนี้ดีกว่า คือด้วยความที่เราอยู่ในธุรกิจเครือข่ายมานานพี่ก้อง ทำให้เราเคยได้ยินคำแบบนี้บ่อยมาก เอ้ยธุรกิจเครือข่ายอ่ะเข้าก่อนรวยก่อน เมื่อไหร่ก็ตามครับที่คนคนนั้นมีแง่คิดแบบนี้ นั่นแสดงว่า เขาจะหลุดจากข้อดีที่สุดของธุรกิจเครือข่ายไปทันทีคือ passive income เรามีความเชื่อว่าไปที่ใหม่ถึงจะร่ำรวย ไปที่ใหม่ถึงจะประสบความสำเร็จ นั่นแสดงว่าเขาพร้อมจะไปอยู่เสมอ ข้อดีของเครือข่ายสุดๆเลยฮะ มันคือเรื่องของเส้นทาง มันดีตรงนี้ มันดีตรงที่ว่าคนที่เข้ามาทีหลัง เขาจะไม่เจอเส้นทางความยากลำบากเหมือนคนที่เข้ามาตอนแรก เขาจะได้ผลประโยชน์ มากกว่า คนที่เข้ามาตอนแรกได้เช่นกัน
ในเชิงธุรกิจเขาเรียกว่าจุด springboard จุดก้าวกระโดดมันจะมีจุดจุดหนึ่งอะที่อยู่ดีๆแบบทำมา
ฮะ ฮะ
ที่แล้วก็ทำเหมือนเดิมทุกอย่างในเกือบทุกอย่างในชีวิตแต่ถึงจุดจุดหนึ่งอะที่มัน
ฮะ
กระโดดขึ้นมาไอ้จุดจุดเนี้ยมันควานหายังไงมันเจอยังไงเพราะว่าอยากให้ทุกคนหาจุดจุดนี้ได้เจอแบบพี่ยศวันที่ทุกอย่างมันพร้อมจริงๆเวลามันไปมันไปจริงๆ
จุดสปริงที่พี่ก้องว่าสำหรับผมมันคือวันที่ผมได้คุยกับพี่ก้องแล้วตัดสินใจทำ แล้วมันก็เปลี่ยนเลยเดือนแรกจากเงินติดตัว10 บาทเนี่ย เดือนแรกผมมีรายได้จากอินดีมา600,000
โอ้ เพราะไอเป็นเลือด
ก็อันนั้นมันเรื่องการกระทำไง ในส่วนของการกระทำมันก็ทำอะไรลงไปเยอะถูกไหม ทั้งโดนเพื่อนแบบ กลด่าปฏิเสธโมเยอะ
อีกคนมาทีหลังมีโอกาสที่แบบว่าสำเร็จเร็วกว่าเหมือนตอนเนี้ยเราเติบโตบนความเติบโตที่รุ่นพี่ของอินดีมหลายๆคนก็ต้องขอบคุณมากได้ปูทางไว้ให้แล้วนั่นหมายความว่าพวกเราก็มีสิทธิ์ที่จะเติบโตได้เร็วขึ้นฮะและนี่คือช่วงเวลาของโอกาสที่สุดผมว่าตอนนี้ผมว่าทุกคน แสวงหาการที่จะมีรายได้ หาแสวงหาธุรกิจและการลงทุนที่ใช้ ROI แล้วกันผมคิดว่าเสน่ห์ของเครือข่ายมันคือ ลงทุนไม่เท่ากับลงทุนแฟรนไชส์แล้วกันลงทุนน้อย
จริง
ผลตอบแทนถ้ามีความตั้งใจอันนี้เป็นไปได้ก็ผมเชื่อเรื่องนี้จริงๆนะ
จริง
ฮะหลายคนก็กำลังตัดสินใจ หลายคนอาจจะอยากจะถอดใจ หลายคนอยากจะไปต่อ นั้นขอเคล็ดลับในการที่ได้เริ่มตัดสินใจทำ และทำยังไงให้มีใจในการที่จะทำทุกวันแล้วไม่ย่อท้อก่อนไม่เลิกก่อนแล้วก็ไปต่อแล้วเพื่อวันหนึ่งจะได้สำเร็จเหมือนอย่างพี่ยศสำเร็จขอสู่สำเร็จ ที่ประโลมใจในวันที่มันท้อถอยสักหน่อย
โลกระบายเนี้ยขับเคลื่อนด้วยความเชื่อ การจะทำงานเพื่อจะเปลี่ยนชีวิตอ่ะมันต้องเริ่มก่อนว่าคุณเชื่อว่างานนั้นอ่ะจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ พอเชื่อคราวนี้แหละการกระทำมันมาครับ ผมเคยเห็นเพื่อนผมที่มีรายได้เป็นพนักงานนะแต่เดือนรายได้ต่อเดือนเดือนเป็นแสนเอางี้คุยแบบแง่ร้ายสุดเลยถ้าวันนี้มึงตาย ลูกมึงอ่ะขึ้นมานั่งตำแหน่งผู้จัดการประเทศไทยเลยต่อเลยป่ะ บ้าหรือเปล่าใครเขาจะให้มึงทำอย่างนั้น ที่อินดีมให้กูทำแบบนั้นว่ะ พรุ่งนี้ถ้ากูตายลูกกูมาอยู่ตำแหน่งนี้เลยรับเงินเดือนละล้านต่อจากกูเลย
พวกเราที่อาจจะคาดหวังมาจากที่อื่นอาจจะคาดหวังจากธุรกิจฮะอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะก้าวสู่สิ่งใหม่ถ้าต้องการกำลังใจพี่ยศจะบอกพวกเราว่าอะไรครับ
คนกลุ่มหนึ่งที่ พร้อมจะยืนหยัดได้ตลอดเวลาคือคนที่รู้จักการเติมพลังให้กับตัวเอง
ธุรกิจ network เนี่ย มัน หลายคนคือชอบมันแต่หลายคนไม่ได้ภูมิใจ
ครับ
กับธุรกิจ network ผมจะทำให้อินดีมเป็นธุรกิจที่ทำให้ทุกคนภูมิใจ
ใช่
ว่าเราอยู่ในธุรกิจ network ที่ชื่อว่าอินดีมแล้วเราจะทำเป็นบริษัทของเราให้บริษัทที่เติบโตขึ้นทุกวันแล้วเราก็จะเติบโตคู่กับผู้นำทุกๆคนสมาชิกทุกๆคนครอบครัวทุกๆคนก็ขอบคุณฮะที่เดินทางร่วมกันและขอบคุณครอบครัวอินดีมฮะที่เดินทางร่วมกันกับเราแล้วก็ขอบคุณอีกหลายๆคนที่กำลังจะมาเป็นครอบครัวอินดีมนะครับวันนี้ก็ต้อง ขอลาไปก่อนแล้วก็หวังว่าจะได้คุยกับใครอีกหลายๆคนนะฮะที่จะมานั่งคุยกับผมแบบนี้นะฮะเราพร้อมจะถ่ายทอดเรื่องราวซึ่งกันและกันฮะ